สาสาย <laughs>
สายฝน
เหรอโอ้ปากบานเพื่อเวอร์มาอีกแล้วของใคร
เอฟซีค่ะทั้งช่องกับปู
เอฟพี บักเขียอือพารวย ห้าศูนย์แปดศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์ฟังอีกครั้งนะครับไม่ชื่อออกอ้าวคือว่ากัน บักเขียอือคือว่าบักคือหมู่ห้าศูนย์แปดศูนย์ฟังอีกครั้งครับ เลขท้ายสามตัว เลขชื่อออกจะเลขท้ายนะ
เลขท้ายบ่ปู่
เลขท้ายสามตัวฟังอีกครั้งนะครับ ฟังอีกครั้งนะครับเลขท้ายสามตัวห้าศูนย์แปดห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์แปด ไปใช้คำว่ามือหาบ่ได้หรือบักเขือเออ
แต่ว่ามีหาบ่ได้บ่ปู่
เรามือหาบักเขือห้าศูนย์แปด
อืมต้องมีหาปู
พอชอสองพันห้าร้อยแปด เข้าใจโอเคเออเอฟคือผ่านทางช่องบักเขือเออ มาอือพอจะว่าบักเขือเออก็คือคือหนังบอกเออทายหูหอยคนเบิ้งทักหัวทักหน้าทักหลัง เออบ่เข้าใจเลยพอบ่เข้าใจแล้วด่าเห็นเลยว่าค่ะ ว่าบักเขือเออคือดีๆแล้วพอวิ่งหัว เบิ้งอีพอกำลังจะบอกเลยดีจังไหนว่าแต่แนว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  สวัสดีครับอีกแล้วบักเขืออีกเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว จักเผลอน้ำอึ่งอ่ะบักเขืออีกหนึ่งแนวหนึ่งแนวหนึ่งว่ามันไม่งองแง เออให้ลูกให้รักมือขบมือหลับมือขบมือมัดอายุวันนะสุขะภาระเฮงเฮงรวยรวย พ่อมืออื่นรูปเป่าพ่อ ยังไม่ให้คำตอบวันนี้รูปก่อน ขามบ่ได้ขามวันบ่ได้เนาะ ต้องรูปวันนี้ก่อนนะนะลูกหลานนะ
จ้าปู
ให้ลูกหลานมือขบมือหลับเอาพอลูกให้มือทุกผู้ทุกคนรำรำรวยๆลูกเด้อมือได้คือได้เสียงเรียงนามมือเบิดเดียว อันนี้ของใคร ดู
นางวัฒนาจ้ะปู
ก่อนอืมอะไรนะ
นางวัฒนา
นางวัฒนากิตตะไทยอืมพร้อมครอบครัวใช่ไหมอืม
ค่ะปู
ร่วมบุญกับองค์ปู่หนึ่งพันบาท ขอสะสมทางบุญไปเรื่อยๆเออบ่เป็นหยังดอกพอบ่ให้ถือเรื่องกับบ่เป็นหยังแต่ว่ามืออื่นขอถามโตว่าใครว่าอืมมือนี้บ่ถือกับบ่เป็นหยังมืออื่นถามโต เออบนถามร่างท้องบาทานเด้
บนสามลาบสูง
บนถามร่างท้องบนถามร่างท้องบาทานเด้ออืม
ครับปู่
พอใกล้สิเต็มกระดาษแล้วลืม ก็จะเอาคุกคำไหนไหมล่ะลืม
<laughs>
ก็เอาแต่อันมันเป็นเนื้อเนื้ออันน้ำน้ำที่เอาไปเพื่ออย่าง เออลูกหลานเบายังบ่ได้เลยเกาหัวยังบ่ได้ เกาหัวหัวเป็นหาง มือหนึ่งหางมือหัวง่ายอีกเลย ตีเอามือบอกแค่อื่นกับอีนั่งกอกอยให้เป็นหาง อีนั่งกอกอยพอตีแค่บ่ได้เลย ตีบ่ได้เลยอืม พ่อให้จังไรกับบ่ได้งอกก็คือกระตืออะไรอีนั่นก่อนก่อน เป็นห้ายอีหลีนะวะอืม อ่าขอให้นางวัฒนามือโขกมือดับมือโขกมือหมาสุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเด้อเฮงเฮงรวยรวยลูกตลอดไปอืม
นางเพ็ญศรีจ้ะปู่
อันนี้ของใครนะ
นางเพ็ญศรีจ้ะปู่
นางเพ็ญถือเกณฑ์ทางเออร่วมถวายร่วมข้างคือร้อยเก้าห้าคือร้อยเก้าห้าถามว่ามันใช่ไหม คือเก้าห้าถามว่ามันใช่ไหม แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วแม่นยังพออืมถวายปัจจัยอืมแม่นแล้วถูกต้องแล้วคือเก้าห้า เออขอให้อีนางเพิ่นคือมือโขกมือหลักมือโขกมือมันสุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเฮงๆถ้าชกมวยก็ยืมพอถึงชกมวยให้ฟังเนาะ
ครับปู่
อันนี้อยากให้เรียกออกที่เก้าห้า ก็เลยถวายปู่เนาะที่เก้าห้า
ครับ
บาทอีกผู้ละคน อยากให้เรียกออกศูนย์หนึ่งเหมือนเดิม
อืม
ถวายบาทเดียวไหม
<laughs>
เรื่องคือว่าจังไรเอา มันหนาบ่ได้มันหนาบ่ได้เรื่อง เพราะว่ามันบ่หนานะอืมถึงงานห้าเรียกออกเก้าเก้าเกตคือจังไรบ่ กล้าใช้ว่าเรื่องเก้าเก้าเกตกล้าใช้ว่าเรื่องเก้าเก้าเกต
กล้าใส่อยู่ปู่
เพราะว่าใช้จะเก้าเกตนะบ่ใช้เก้าเก้าเกตนะ
ใส่ ใส่จะเก้าเจ็ดมันบ่ปู่
อืม มันเปิดกันขางเลย
วัน
อืม อันนี้ของผู้ใด
นางพจนีจ้ะปู่
อีนางพจนีบุญมาเขาถวายปู่ตาค่าคายถูกไหมคะห้าศูนย์เจ็ดได้ไม่อีกแล้วบาท มาอีกแล้วคือเห็นว่าว่าว่าขาดปากขาดข้ามาอีกแล้ว อันนี้พวกนี้อยากให้ออกหาทุกเจ็ดพวกหันให้ออกที่เก่าหาตายว่าหวังลูกตาย ตายแค่แน่นอน แต่ว่ายืมอยากให้ออกไปนะคือใช้ชีวิตด้วยบาท ยืมคือใช้ชีวิตกับใช้บาทหนึ่งด้วยบาท ลูกลูกประหยัดเนาะ ที่พ่อถือว่านั่งพจจะมีถามว่า ห้าทุนเกิดถูกไหมพ่อ รายเบิ่งกับมีห้าร้อยเจ็ดบาทถือก็เลยล่ะ นี่แม่ยืม
ถือกี่ติปู่
กระถือว่ากันหาก็เกิดนะ
ถืออยู่ครับ
มันกระถือปานนั้นได้ค่ายก็ได้
อ่าครับเจ็ด
เออก็ได้ถือก็เลยล่ะอืมเนาะ เออขอให้นางพจนีบุญมาขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือหมานเอาที่ใจมันสั่งมานะลูกนะ
มันมีแต่คำเปรียบเทียบ
อืม
จับใจความอยู่ปู่
เอา เอาที่คำที่สั่งมาเอาที่ใจเราชอบนะลูกนะ
สองตัว
อืม เออวันนี้ผู้ใดถือถวายเท่าไหร่เนาะ เอ๊ะเขากูจะของมือบาท กูมักชิ้นชีว่าจะใช้ชิ้นชีบาท เอาอีกแล้วอีกนะแตงโม พอปวดหัวปวดหมอปวดหมอ รับไว้ก่อนโอเครับไว้ก่อนเนาะ คืองอยคือร้ายรับไปก่อนไม่ ไม่ผิดแม่ฉนูนะ เนาะ มันจะผิดแต่มันใช้บาทเดียวนี่แหละ
บาทเดียวก็มีวัน
มีนาง
ลากปัทมาจ้ะปู่
ปัทมาวาไรตี้มาอีกแล้วอืม
ถูกสามตัว
ขอถวายองค์ปู่ตานางปัทมาวาไรตี้พร้อมครอบครัวร่วมทำบุญกับปู่ตาสามร้อยบาทบวกร้อยหนึ่งบ้าไม่บวกพ่อ
โอ้สี่หนึ่งดีปู่
ถูกสามตัวโต
สี่
หัวคันมาถือบาทหนึ่ง
สี่หนึ่งสามหนึ่ง
โอ้
หกสาม
หนึ่งละมองมันทรมานคือแต่บาทเดียวลืมลืมลืมบาทเดียวเนี่ยแต่ว่าได้ถวายปู่สามร้อยอยู่นะ
ครับปู่ ครับปู่
เออนางปัทมาวาไรตี้
ซื้อหกสามหนึ่งสามหก
เออขึ้นหน่อยห้องน้ำขาดคือพอถือเท่าไรก็ตามหัวมันว่าจะถือบาทนึงผู้ขาดก็ดีใจเออปัทมาถือดื้อดื้อดื้อสามตัวนะ
ครับ
เท่าละบาทหนึ่งนะเรื่อง
ครับ
เออเอาก็คือเออนักปัทมาวาไรตี้มากหลายมันว่ามากเลยสามตัวน่ะเออประหยัดดื้อพอว่าสั่งเอาก็คือประหยัดดื้อมืออื่นไปซื้อตัวนี้เด้อคัดประหยัดดื้อเด้อพอคือบอกเด้อเอออย่าให้มันพลาดอีกคือเมื่อก่อนเอาเก้าเกตถูนั่นแหละเด้อ
เก้าเจ็ดศูนย์
เออเก้าเกตถูนั่นเด้อมืออื่นเด้อเลขสามตัวเด้อ เออคือชระบาทนั่นแหละอืมอ่ะหามือโขกมือรับมือโขกมือหมาหึงหึงรัวๆนะเออรังปัทมาเออเก้าเกตถูมาไม่ยังอีกคือหน้าขาด
นายสนมจะปู่
นายฉลองมาแล้วก็จะลงสนามมาแล้วอืม อีกพ่อมาแล้วอืม เมื่อวานหนึ่ง ตายเรียกพ่ออืมเมื่อวานนี้เออลงไม่ถูกว่าครับ เออก็เลยจะถวายวันนี้เหลือสามร้อยบาทอืมว่าไงพ่อว่าไงเดี๋ยวล้างมือเฮ็ดใหม่ว่าทำล้างมือเล่นใหม่ไหมเรื่อง
ครับปู่
เออนายขนมก็จะลงสนามเหมือนเดิมนั่นแหละพ่ออืมถ้าไม่ลงวันนี้ก็ไม่มีคืนไม่มีหอนนะพ่อนะอืม เอาแต่คือขอให้ลูกหลานได้ไหมวันนี้ได้ไหมก็เอาแค่แค่มาค่ะอืมเอาแค่แค่นายขนม
ที่ว่าว่าปู่จะซื้อ
เอาจังไรเอาแค่แค่เอาจังรับมือนี้ก่อนบอกเออนายขนมว่าเอาวันนี้แล้วพรุ่งนี้ด้วยเออพรุ่งนี้ค่อยเอาวันนี้เอาตัวนี้ไปก่อน เออนายขนมเอาอย่างนี้ก่อนจะลงสนามล้างมือดีๆนะเออล้างมือดีๆกับเบิ้งมือจะคล้องบาดหรือว่ามือมือจักหนึ่งเด้ออืม ล้างมือแล้วกับเบิ้งมือมือจักหนึ่ง นายขนมก็จะตอบว่ามือเก้านิ้วไปว่าเอาไปไปใช้หนึ่งหนึ่ง นิ้วหนึ่งแล้วพ่อเอาไปจำอืม เหลือเก้า เบิ้งแล้วบอกแค่อื่น เคสอ่ะเนาะ มืออยู่ถือนิ้วพ่อถามว่าไปล้างมือเหลือกี่นิ้วนายขนมเหลือเก้า เอาแล้วนิ้วหนึ่งไปไหนถอดจำมาค่ะ เรื่องตามง่ายไงเนาะ
ครับปู่
แปลว่าไงเรื่อง เก้ากับศูนย์นะเรื่องมันคืออะไร
ครับเก้าเก้าศูนย์ครับปู่
เก้าสิบปู่
ครับ
เก้ากับศูนย์กับหนึ่งนะโอ้
เก้าสิบเอ็ด
จังไม่ปึกจังเนาะอืม
ครับปู่
อ่างนายขนมเออก่อนจะลงสนามก็ล้างมือแล้วก็นับนิ้วด้วยนะ ตามที่พ่อบอกนะอืมอ่าโฉกโฉกไม้ไม้รำรำเรื่อยๆเด้อขนมเด้อมืออื่นคุยกันไหมอืมเนาะ พรุ่งนี้เช้าคุยกันใหม่โอเคเนาะ
ปู่จะมาจำ
เอออันนี้มัดกันว่ากันไหน
นี่จ้ะปู่
อันนี้กับแม่โอ้จะคือว่ากันได้ว่ากันได้ว่ากันได้อืมอืมอืม อันนี้นายเอกชัยพวงหูงามอืมเออใครรู้ว่ามึงนางสาวอืมนางวิไลวันก่อนก่อนอืมร่วมสร้างกับองค์ปู่ตาปู่คือพระขาวแม่ครูหอมหวนทุกบุญอืมถวายต้นมะขามสัญญาใจวันที่สิบหกพศหกห้าสามพันห้าร้อยเก้าวัดถูกว่าคนอันนี้ให้อยากได้หลายก็มูพ่อแม่บ่หาชุดต่อแม่บ่พอมือหนึ่งแม่มือหนึ่งแม่เด้อ
จ้าปู่
เอออีนักกอกอฉันได้ใจใจกลมบักค้างได้แล้วอีพอขอถวายร่วงหนาว่าค่ะอืมขอหายใจมืออื่นมันวะ
จ้าปู่
เออขอหายอีนักกอกอกับบักเคอมือโขกมือราบมือโขกมือไม้หึงหึงรวยรวยวันนี้ก็จะรวยด้วยกันนะอืมอ้าวพ่อรับให้แล้วอ่ะเอาจังคืออืมใช่ค่ายถูกต้องเนาะเออมือนี่คือจังไหนพอว่าคือไปหาเที่ยวรู้เด้ไปเที่ยวไหนรู้ไหมไปเที่ยวไหนไปเที่ยวไหนไปเที่ยวไหนเอาจังคือคนเฮาคันบ่ถามมาคือกันนะ
จ้า มีแต่จะไปซื้อผลไม้จ้ะปู่
ถามมาคือกันบ่
สามัคคีจ้ะปู่
เมื่อคืองานบ่
ขี่รถน้ำกันจ้ะปู่
คือเราข้างไหนไป
ท่านบักมาไล่จ้ะปู่
ก็บอกนางแล้วได้เขาบอกคือเออโอ้เท่าเท่าจะไปคือว่าเราคือเนาะเอาเอาก็คือคือรถแดงพ่อไปดีกว่าเนาะ
จ้าปู่
เอาม้าแดงพ่อไปดีกว่าเนาะ
จ้า
เขาเรียกว่ามันถึงจะช้ามาคือกันเนาะขั้นคือรถแดงพ่อไปได้หลายคนนะ
ครับปู่
จ้า
ไปได้เยอะนะลูกนะนี่แหละมองมันได้เลย
กินแบบเมื่อวานมาจ้ะปู่
คือว่าก็ก่อน เหมือนเดิมเหมือนเดิมคลายถึงเหมือนเดิมเออถ้าคลายมันอ่อนมันก็อืมมันก็ดูดูขาดขาดเขินเขินอ่ะอืมอันนี้ถ้าคลายถึงสงสัยจะเป๊ะเนาะ
จ้าปู่
อืม พูดจริง
จ้า
พูดจริงนะเนี่ย
จ้าปู่
พูดจริงไม่ใช่อินนิยายอืมเอาเอาอีหรือมืออื่นมืออื่นอีนักก่อนก่อน
จ้าปู่
มืออื่นคุยกันมัน
จ้าปู่
วันนี้เออส่งค่าคายมาแล้วเนาะ
จ้า
ถือว่าไม่ใช่ใต้โต๊ะนะ
จ้า
ไม่ใช่ใต้โต๊ะนะ
ไม่ใช่ใต้โต๊ะจ้ะปู่
เออบนเตียงอ่าโชคโชคหวานหวานรำด้วยรำด้วยเด้อเด้อ
หมดแล้วจ้ะปู่
อ่าหมดแล้วว่ะอืมชาวพ่อแม่นะแม่ชาวพ่อมาข้อแข็งมันเหมือนเลยเนาะข้อแข็งแล้วเลยอืมคือพอคือเบาโดนแท้ว่าคือได้เช่าเบาเถอะว่ามันว่าท่านจบมันคือเช่าเลยจังไดคือ
ครับปู่
แม่บอก
ครับ
ก็ต้องรอเนาะผู้ใดเป่าก็ไปรถปวดเงี้ยก็ไปรถผู้ใดปวดเงี้ยผู้ใดอยากไอเริ่มลูกก็ไปพ่อก็นั่งอยู่นี่ละบ่หนีไปใจหรอกอืม
ปู่
เออมาจากไหนกัน
แผงลอตเตอรี่อยู่ข้างล่างอั่นมีรางวัลบ่ปู่
มือ มือรางวัล รางวัลหยังหัวจักบ่
รางวัลหยังครับปู่
หารางใบกับเสียเงิน มันบ่ออกนะ
<laughs> ครับปู่
มันมีรางวัลเสียเงินกับรางวัลเสียใจกับมือ
ครับ
แต่ว่ารางวัลอ่ะมันสนใจมันมือบ่แผงนางข้างล่างบ่
ครับปู่
อันผู้ขายอะไร
บ่เหลือนะปู่ผู้เฒ่าไหมครับปู่
แหล่ด้วยเพราะว่า
เหลือไอ้ที่ปู่
เท่าคักเนาะผู้ขายก็ได้
ครับ
คือให้คงบ่ล่ะลืม เดี๋ยวพอเบิ่งก็เริ่มขายขายแหวนคือพอดูขายแหวนดูขายเนาะ ฮัลโหลบอกข้าเถอะอืมลอตเตอรี่นั่งอยู่ข้างล่างมือตัวไหนอืม ตูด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 สูบมือว่าทางเดิม
ครับ
มือรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม ไม่ใช่ มือรางวัลที่สองใช่ไหม no มือรางวัลที่สามไม่ใช่ มือเลขท้ายสามตัวโอเค คือไปเอาก็นะขั้นบอก
เอาจ้ะปู่
เอาปู่
เลขท้ายสามตัวไม่เอื้อมก่อน
จ้าปู่
เลขท้ายสามตัวที่มือเลขเก้าอยู่ท้าย มือเลขเก้าอยู่ท้ายดูหนามือเลขชุด
หมามีศูนย์เก้าไทยศูนย์เก้า
ไม่ใช่เลขสามตัว
อ๋อ ขอเลยสามตัว
อืม เลขอยู่กลางตัวไหนไม่บอก บอกแต่ตัวหน้ากับดูดากมันเนาะ
ครับ
เข้าใจเนาะหน้ากับดากเนาะ
ครับปู่
เข้าใจโอเค
หน้ามีศูนย์
ไปยึดไปจับเอาจากได้นี่ก็แล้วกันอืมแต่ว่าพ่อไม่บอกนะ เออมือดูอีนั่งกอกอ อีนั่งหลาว่าพ่อเขาเลยท้องตัวเลยอืมจากใจรถตะลือนะคะอืม
จ้าปู่
จากใจรถตะลือท้องตัวตรงนะอือพอได้ว่าขอเปิดบุญขอเปิดทรัพย์ถึงเงินทอง พ่อให้ลูกให้ร้านได้ขึ้นได้ค่ะเราไป ในวันที่สิบหก เออกระบอกไปแล้วนะยืม บอกมันมาบอกนะบอกอีเรื่องหลาตั้งแต่โดนแล้วนะ
บอกตั้งแต่โดนแม่นบ่ปู่
บอกตั้งแต่โดนโดนพูดกันยังว่า
แม่ครูว่าอยากให้ปู่ยิ้มอันได้ยืนยันให้จักเที่ยหนึ่งเพิ่นว่า
เดินยันบ่ยืม
ลูกคนที่
ครับ
กดยืนยันบ่
ครับ
กดว่ายืนยันแล้วเออโอนไปแล้วใช่ไหมกดยืนยันปึ๊บกดแล้วไง
ครับปู่
พ่อก็กดให้แล้วไงยืนยันอ่ะสำเร็จแล้วไง โอนไปแล้วก็กดยืนยัน เออ จะให้พ่อทำไงอีกก็ยืนยันให้ท่านถือแล้วไง
โอ้ยืน
ก็กดให้ท่านถือแล้วไง ก็กดยืนยันทำไมลูกหลานไม่เข้าใจเลย
ที่
ยังไม่เข้าใจอีกเหรออืม
ลูกหลานและคนปึกๆนะปู่
เออปึกอีหลีอืมปึกจริงๆด้วยอืม
ครับ
บอกเท่าไหร่ก็ไม่จำถามแล้วก็ถามอีกถามอีกแล้วก็ถามถามไปถามมาหลงชนพอดีอืม
แม่ครูก็ลังเลกันติปู่ ครับ บ่หลงปู่สิจำเลยบัดนี้
จำว่าจำลืมจำว่าจำมือทุกทายแล้วนะ
ครับปู่
ก็ยังว่ากดยืนยันแล้วท้าวเวสสุวรรณเพิ่นก็บอกแล้วก็จะคือให้คือจังไหนจะคือให้คือจังไหนก็ยังว่าฉลองวันที่เก้า
ครับ
ฉลองวันที่เก้าท้าวเวสสุวรรณก็ยังว่าถุงทอได้ก็ยังว่ากดยืนยันอยู่ก็กดยืนยันอยู่นั่นเลย
เก้าเก้าห้า
ครับปู่
ก็จะให้พ่อทำยังไงล่ะเดิม
ครับ
ยืนยันหรือยัง
ยา
ยืนยันแล้วครับปู่
หรือจะให้นอนยันอีกมันยืนยันแล้วนะ
ครับ
อืมยืนยันให้แล้ววันที่เก้าพศสองห้าหกห้าใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่รำถวายท้าวเวสสุวรรณเหรอ
ครับปู่
อะไรสำคัญก็วันที่เก้าสำคัญไม่ใช่เหรออืม
วันที่เก้าสำคัญ
เออก็ถ้าร้องนะให้ถามอย่างอื่น
ฉลององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับปู่
ก็นั่นคือก็นั่นคือจะให้พ่อยืนยันอะไรอีกเอาเรียกกุญแจด้วยนะพ่อก็เรียกแกแล้วมาหาว่าเกี่ยวกันก็กุญแจนะไปเปิดเอาคุ้มทับมันไม่เกี่ยวกันนะยืมก็แล้วแต่ลูกหลานสิ
ครับปู่
แล้วแต่บุญทิ้งทานแข่งกันว่าไม่ได้เข้าใจไหม
ครับปู่
เออผู้ละคนกันยังมาคนเหล่ๆมาเลยผู้ละคนกันยังมาคนขาวๆมาเลย
ครับ
มาชอบมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นลูกหลานเออจงพิจิตพิจารณาอยู่ที่บุญถึงฐานของลูกของหลานนะลูกนะอยากได้แค่แค่โคโรมันก็ได้ยากอืมเพราะฉะนั้นต้องใช้สติปัญญาของตัวเองเข้าใจไหมอืม
เข้าใจอยู่ครับปู่
ผู้ใดถือว่าอยากได้ของตัวตรงเนาะ
ครับ
อืมบ่มือกับลืมผู้บ่อยากได้เนาะ
ครับปู่
อยากได้หมดทุกคนนั่นแหละลูก
ครับ
แต่ให้ใช้ดุลพินิจของตัวเองให้ยับยั้งชั่งใจนะเด้อลูกเด้อทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงบ่แม่นว่าถือดูทักจึกทักจึกทักจึกนะต้องคอยเป็นคอยไปแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
เอาแค่นี้พอจบข่าวพรุ่งนี้คุยกันใหม่เนาะ
ครับ ครับปู่
อาให้ลูกหลานมือโขกมือหลับมือโขกมือมัดอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆเจริญเจริญทุกทั่วหน้านะลูกนะมือแรงใครจะมานั่งสมาธินะอืมที่นั่งหลับว่าถึงมานั่งสมาธิบอกได้
สาธุ ครับปู่
กับอาโป้กับอีนางคำชอนอืมได้โอเคผ่านเดี๋ยวพ่อจะจัดการให้ถ้าทำได้นะอืมถ้าทำได้นะถามตัวตรงนะโอเคไหมโอเคไหมอาโป้
ครับผม
จะตกใจแล้วได้หายละอืมได้หายละอืมเนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวคุยกันอืมอ่ะส่งมารำด้วยลูกเจริญเจริญ
สาธุ สาธุปู่
ถือไปอันไปเรียน
บ่ได้หมื่นห้า
ป้าดอกสิบเก้าเนาะ
ค่ะสำหรับแนวทางปู่ตาเราเนาะค่ะ งวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนเนาะค่ะ ปู่ก็ว่า รถยิ้มค่ะ ส่วนรถยิ้มก็มีอยู่สี่หนึ่งศูนย์หกค่ะ ก็ให้พี่น้องเรา เอฟ ซี เราพินิจพิจารณาเอาค่ะ หมุนเอาเนาะค่ะ หมุนเอาค่ะ ค่ะตัวเลขตัวเบอร์ตัวใดไปตรงกับความฝันของพ่อแม่พี่น้องเราก็จั่งจัดหนักเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ไปหาช่วงค่ำค่ำปู่ก็ว่าเป่าเนาะค่ะ รูดเป่าเด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เราเนาะค่ะ รูดเป่าค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอกราบ สวัสดีค่ะ